สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามา พบกับ การออกบูธออกงานออกร้านในงานแสดงต้นไม้เดอะการ์เด้นซึ่งเราจะมาทำการเปิดการแสดงและจำหน่ายทุกปีนะครับ ที่ห้าง แฟชั่นไอแลนด์นะครับ ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์ถนน รามอินทรานะครับ กรุงเทพมหานคร ซึ่งทุกปีเราก็จะ มานำเสนอแล้วก็นำไม้สวยงามไม้ดอกไม้ประดับ super original บอนไซอะดีเนียมของแท้นะครับ มา จำหน่ายนะครับ แล้วปีนี้ก็เช่นกันครับ ปีนี้งานถึงวันที่งานเริ่มวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะไปสิ้นสุดเอาวันที่ คือคือ วันอาทิตย์ยี่สิบสองนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองครับแต่เริ่มจริงเริ่มวันที่ที่สิบสามนะครับ เริ่มวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นนะครับ วันวันนี้ก็เราก็ยังรอท่านลูกค้าที่สนใจและก็ สามารถที่จะแวะมา ซื้อมาอุดหนุนเราได้นะครับ เป็นไม้ของแท้นะครับ จาก เค ที อะดีเนียม นะครับ Super Original Bonsai Adenium นะครับ ซึ่งไม้เหล่านี้นะครับ เรามีหลายระดับราคานะครับ มีตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ ไปจนถึงหลักล้านเลยนะครับ หลักหลายหลายแสนบาท หลักล้านบาทเรามีนะครับ เป็นไม้ที่มีอายุมีคุณค่าในการนำไปประดับตกแต่งบ้านและคฤหาสน์สวยงามได้เลยนะครับ เป็นไม้ original นะครับของแท้ super original บอนไซอะดีเนียมนะครับ นะฮะ ซึ่งเราก็มาเป็นประจำทุกปีแล้วครับที่นี่นะครับ เสร็จจากนี้เราก็จะพักแล้วก็รออยู่ในสวนเพื่อเตรียมที่จะออกบูธสำคัญสำคัญของเราต่อไปนะครับ สนใจก็แวะเข้ามาได้นะครับ งานถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ นะครับนะและก็ ขณะนี้เราก็ยังเปิดทำการจำหน่ายอยู่นะครับ ในโอกาสต่อไปเราจะได้นำเสนอต่อเป็นระยะระยะนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติติดตามและรับชมแต่ขอบคุณครับ